สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้มาพบกับครัวติดดินอีกแล้วครับผมวันนี้ สิเสนอเมนูแซ่บๆครับผมอีสานบ้านเฮาครับผม เครื่องแกงครับผม เครื่องแกงที่เฮาโขลกไว้มี เอ่อ ตะไคร้ กับหอมแดงครับผมกับพริกแห้งครับ นี่ วันนี้เฮาสิมาทำการ แกงไข่ครับผม เออพริกเออ แกง แกงไข่ฮ้อนๆครับผมเดี๋ยว ฟื้นเข้าไปก่อน เมียว่าออมไข่ให้กินแน่ครับผม อ่ะ ออมไข่พี่น้อง โอ้โห คั่วติดดินคั่วง่ายๆเฮ้านี่ล่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดแซ่บๆหรือสิเอิ้นแกง แกงก็ได้คั่วก็ได้ครับผม อ่ะ เดี๋ยวไปตากกล้องเองครับ ฮะพี่น้องทำการ คั่วเลยครับ เอาไข่ลงไปพี่น้อง นี่ พอไข่เสร็จโตเฮาจังคนเด้อพี่น้อง แกงไข่ อ่อมไข่ แต่แต่สิเอิ้น กับบรรยากาศชิลๆครับผม นั่งอ้าคักแท้ <laughs> นี่เดี๋ยวให้ไข่เสร็จตัวกันแม่ อ่ะปรุงรสครับผม นี่ น้ำปลาร้า นัวๆครับผมมันต้องออกนัวๆ ผงนัว รสดีครับผม เตาฟืนเฮา นี่ ผักลงครับผม ผักเข้าก็ต้องมีผักชีลาวต้นหอมด้วยพี่น้อง มันจังเข่าทา มันยังแซ่บใส่ผักอีตูพร้อมครับผม หอมหวนและจวนใจแล้วครับผม นี่ เสิร์ฟกับข้าวเหนียววันนี้พี่น้อง บ่ต้องเบาอย่างอื่นครับผม รับรอง แซ่บ ใครไม่เคยกินก็มากินกันนะครับ คั่วไข่แบบง่ายๆ เมนู เมนูที่โบราณ ไปไปกินข้าวนำกันอย่าเบาหลายใหญ่ห่าง
สวัสดีป้าป้านานานี่ไหมเอิ้นป้าป้านานามากินข้าว
ไม่มีของเล่นกันแล้วจ้า
เรามวนมวน
ว้ามันมัน
มุกยังล่ะเนี่ย
มกปลาซิวพอ
โอ้มุกกว่าชิว
สวัสดีจ้าพี่น้อง
พ่อแม่ แม่นุ่น
จ้า สวัสดีจ้า มากินข้าวน้ำกันด้วยจ้าเป็นป้าป้านานามากินข้าว
แม่น่าไปเยอะยืนหน้าแล้ว
จ้า มาจ้าพี่น้องจ้า
เป็นราชนี่
ยัง
แม่ดูนี่สิ
อะไร
ดูอะไรอุ้ยแดงเลย
แม่ พ่อดูนี่สิ อ่า
โอ
อืม้ เอ
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
เอ
พ่อพ่อมันคืออะไร
มันคือเอ
มันคือเครื่องปรับอากาศค่ะ
นี่ดูนี่
กินดิปลากินปลาตัวเล็กดิมันไม่ได้ใส่พริกลูก
อืมเขาเราไม่ได้ใช้พริก
อ้าว อ่า
กินกุ้ง
กุ้งกุ้ง
กุ้งเหรอ
เออกุ้งกินได้
ปลาก็กินได้
กินกุ้ง มาพี่น้อง เออทีเอิญว่า
มันไม่ได้เผ็ดอะ
อะไรอาหารว่างโอ้อาหารว่างครับ
อาหารวาง
อาหารว่าง ว่าจะมาตัก
พ่อมันไม่ได้เผ็ด
มันไม่ได้เผ็ดลูกกินสิ
อ่ะไม่เผ็ดกินเลยค่ะ เรียกกินกุ้ง
เย้มันไม่ได้เผ็ดหรอก
ครับผมมาพี่น้องกินข้าวน้ำกัน
เด้ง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 
อืม
มาจากพี่น้องจ๋า
พ่อหนูจะทำให้ดูนะ
ต้นมีหางเชียงพร้อม
พ่อดูนี่
อืมอืม เถิบออกมาต้นผักขาน้ำจะตำ
น้ำเนี่ยนะลูก
น้ำยัง
อืมน้ำผักขา
<laughs> น้ำเท่าใหญ่เลย
อืม อาหารบ้าง เอาเดี๋ยวอุ้ยโทษเด้อ sorry
โอ้ย
อืม
ปลาแดกถือบ่
เตาเย
ใช่
ถือเจ้าบ่
พ่อดูกุ้งใหญ่สิ
กุ้งกุ้งใหญ่
กุ้งมันเล็กๆ
อืม
ปลาโลมา
พี่น้องถามว่า
มากันเลยจ้า
นี่นี่คือบ่ไปโรงเรียนพุ่นละ วันจันทร์พุ่นละพี่น้อง
อืมวันจันทร์ไปหาหมอ
โอ้วันจันทร์ไปหาหมออีกหมอนัด เพิ่นข้ามเหรอ เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็กินยา
ขาเสื้ออยู่
ขาเชื้อกินยาแก้อักเสบอยู่ ยา
ยาฆ่าเชื้อ
เออยาขาเชื้อ
เพราะว่าถ้าไปโรงเรียน มันสิบ่ได้กินไหม
เดี๋ยว ความมัน
จะได้หายเดี๋ยวมันกามัน
จันเพิ่นไปอดจันอีกนะ
อืม เลยบ่ทันได้ให้ไป
เดี๋ยว การ
อืม
ดอกพี่น้อง
ขึ้นมา
ความมันพฤติกรรมความบาลูเฮาอดบ่ แต่ว่าอาการโดยรวมก็ดีขึ้นเพราะว่ามันกินยาซุมื้อ อืม
โอ้ กา
สดเอาสดเอา อืม
อืม
ก็เอาอันนี้มัน
บ่เอากลับไปทุยทีมข้างนอกจะมาทีมนี้
<laughs>
มันไม่ดี
ปลา
ปลาเล็กปลาน้อย ใช่ละ
ไปเล็กไปน้อย
หมกปลาซิวจะถือจะซ่าเด้อพี่น้องเด้อ
แม่ปลาว่าได้เพชร
จ้ะ มันไม่เผ็ดลูก มันไม่ได้ใส่พริก หนูกินได้ จะได้ฉลาด
ได้เป็นตัวใหญ่ๆแม่
มันขึ้น ย่างอ้อมนู้นย่างไปนี่แบบตอบมึง
จ้ะ
มาลี่กับโพนี่
อืม
ล็อกประตูเมียไปเลย
อันนี้กลาง นี่กลางเลย
ยังอ่ะ
เมื่อวานนี่ ผู้ใดบูยังด่าหายอยู่ในบ้านผีบ้ามั้ง
อืม
หายให้คน เพิ่นว่าไปไป
เดี๋ยว
อืม ยางด่าที่ ข้อยก็ย้านเนาะ
นั่งเอาว่าเลย
อืมยางด่าคนแหม
อืม
ไม่มีน้ำเลย น้ำมันจะปัก
เอาไปใกล้
อย่าไปแกะมัน ไม่ใช่ปักเอง
จ้ะ
ไม่ชีเลือดไหล พี่น้องนี่ปลาตัวเล็กๆ
จอบมึง
จ้าพี่น้องนี่ปลาตัวเล็กๆปลาหยัง
ปลาอันนี้
ปลาซิว
ปลาซิว
ยอดก็ไม่ได้เปิดไฟหรอก
เพิ่นส่งมาให้
เพราะเขายางไก่ไปแล้วจังไทยคลิปให้พี่น้องมึง
อิหยังก่อนแน่ๆแน่ๆว่าหยังก่อน
เพิ่นส่งมาให้
ผู้ใดส่งมา <laughs> เพิ่นส่งมาให้ซั่น
ยัง
ปลาซิว
ปะซิว
ปลาซิวส่งมาให้
อืมผู้ใดล่ะส่งมาให้
ฝาขึ้น
ปะเพียน
นี่ล่ะคือบ่เล่นอยู่นำอีป้าพิน
เนียง
ปลา
ปลาอย่าง
ปลาซิว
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 อืม
กิน
มันเป็นตัวเล็กๆหน่อย
จ้า
อืมปลาซิวเป็นตัวเล็กๆด้วย
อืม
อิหยัง
ขามันหน่อย
อิหยังกัด
ยุ่ง
ไม่อย่างลูก
เดี๋ยวแม่หาเส้นบักฮะเดี๋ยวไปเก่า ไปเบิ่งแม่เบิ่งดู ก็ขึ้นหลายแท้
เป็นหยัง
ที่จะไปมุดอีหยังมา โอ้ยแซ่บหอมไข่
แซ่บปะ
แซ่บ แกงไข่
ไปมุดอันมันสวยแหลมๆอ่ะ
อืม มก
มกเลย
มกไก่ มกตับ
พ่ออย่า อย่าทำร้ายมัน
โอ้ย
อีหยัง
นี่ยัง เอาเอาเอา
อยากกินหลายมันเป็นหยัง
แมงมุมสไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน จ้ำจ้ำ
จำเงินจุ่มจุ่มกิน
เฮ็ดดีๆจ้าเฮ็ดดีๆ
นะ แบบ
ปากหัว
อะไรแม่
อืม
อะไร ขาวอย่าง น้ำยังแม่
น้ำแกง
น้ำแข็งยัง
แซ่บ
เสียบ
กิโลมันไม่กล้างหรอก
แม่ต้องกินนี่ซะ มันจังบ่เผ็ด
จ้ะ
เจ้าไปซื้อมากเลยหมกไปซื้อ
เพิ่นมาขายซื้อให้อีแม่พร้อม
อืม
ซื้อคนละหมกกับอีแม่
เออ
ไปไปล้างออกไป
ไป
ไปเดี๋ยวแม่ไปทาจำบักให้
ไม่
ไปพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันครับไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า
ข่อยยัง